ค่ะกับสวัสดีสมาชิกนะคะ ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลย ใครเข้ามาแล้วนะคะ ให้กดไลค์กดถูกใจให้ด้วย และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ให้รีบกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางของแอดบีนะ และตอนนี้ห้อง วี ไอ พี นะคะยังรับอีก สามสิบ คนนะคะ รีบเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวจะหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเต็มก่อนนะคะ ห้อง วี ไอ พี เราเด้อ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ลาว วี ไอ พี ของเราวันนี้นะ จะให้วิ่งสอง ลูดสี่นะคะ วิน ป๊าป๊ามาแล้ว หก เจ็ด แปด หนึ่งนะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น สองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้เป็น สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง สองหก นะคะ หนึ่ง สอง หก สี่ แปด หนึ่ง วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น <coughs> สี่นะคะ
ค่ะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่ง เก้า นะคะ สายลูดนะคะ ให้ลูดหนึ่ง วิน สอง สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะนะคะ หนึ่งหก เก้าสอง สี่ห้า สอง สี่ ห้า เก้า ห้า หก วิ่งบนรุ่นล่างตัวเดียว ให้เป็นหนึ่งนะคะทุกคน ต่อมาจะเป็น ดาวโจนส์ วี ไอ พี ให้วิ่งสี่ ลูดสาม วิน เจ็ด หก แปด สอง จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะเจาะให้เป็นสามสอง เจ็ดสี่ หกแปด สี่ แปด หก สาม สอง เจ็ด วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสามเด้อจ้า นะคะ ตอนนี้ห้อง วี ไอ พี กำลังจะเต็มแล้วนะ ขาดอีก สามสิบ คนนะคะ ก็ครบ ห้าร้อย นะ ถ้าใครสนใจก็รีบเข้ามาเลย แล้วเราก็จะเปิดห้อง วี ไอ พี ใหม่นะ ถ้าใครที่ไม่มีงบเข้าห้อง วี ไอ พี จัดเลยค่ะ เราลงให้สม่ำเสมอ แล้วก็ทุกหวยทุกหุ้นเหมือนกันเลยนะคะ รีบๆนะคะ รีบมาเลยนะ สวัสดีจ้า